สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ แต่ EP นี้นะคะจะเป็น EP ที่สอนทำวิดีโอลง YouTube นะคะ คือก็มีเพื่อนนะคะที่คอมเมนต์มาถามนะคะ หรือแบบส่งข้อความมาถามค่ะว่า อุ๊ย สอนตัดต่อหน่อยสินะ EP นี้แหละ ลุงจะมาสอนตัดต่อนะคะ แล้วก็แนะนำด้วยว่าใช้แอปตัวไหนนะคะ คือแอปตัวที่ลุงใช้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้ง Android และ iOS เลยนะคะ ตัวนี้เป็นแอปที่ใช้ได้ง่ายมากเลยนะคะ ยังไงแล้วนะคะ หากสอนไปแล้วนะคะ แล้วดูไปแล้วไม่เข้าใจหรือสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์มาถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวลุงเนี่ยจะสอนเพิ่มเติมให้นะคะ ค่ะ ก็จะขอแนะนำแอปก่อนนะคะ แอปตัวนี้นะคะ ชื่อว่า KineMaster ค่ะ KineMaster <laughs> Accent ได้ไหม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะคะ คือแอปตัวนี้นะคะจะเป็นของเกาหลีนะคะ ที่เขาให้ใช้ฟรีนะคะ แต่ก็จะมีในส่วนของพรีเมียมด้วยนะคะ พรีเมียมก็จะมีลูกเล่นเยอะขึ้นนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่ยังแบบว่าไม่แน่ใจว่าฉันจะไปต่อทางด้าน YouTube ได้ไหม อยากจะลองเล่นดูก่อนนะคะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ ตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์เพื่อนๆได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะไปดูกันเนาะว่าหน้าตาเป็นยังไง
ตัวนี้นะคะก็จะเป็นชื่อของแอปนะคะ ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดเข้ามาได้เลยค่ะ
ด้านในของแอปนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ การทำวิดีโอนะคะเราก็จะกดไปที่สร้างนะคะ YouTube นะคะจะใช้อยู่ที่ 16.9 นะคะ แล้วก็กดไปที่ต่อไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เราก็จะไปเลือกนะคะวิดีโอที่มีเดียนะคะ หลังจากนั้นเราก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการตัดค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นวิดีโอที่ลุงจะตัดนะคะ นี่ คือลุงอะค่ะดูแล้วว่าข้างหน้านะคะจะมีรูปลุงมากเกินไปนะคะ ลุงก็จะตัดนะคะในส่วนของรูปลุงออกเนาะ ก็คือเลื่อนนะคะ จุดหัวอ่านนะคะ ตรงสีแดงนะคะ ก็คือเป็นจุดแลนด์มาร์คค่ะว่าเราต้องการตัดตรงไหนนะคะ หากเราต้องการตัดนะคะ เราก็คือไปคลิกตรงที่วิดีโอ วิดีโอนะคะก็จะขึ้นขีดสีเหลืองค่ะว่าพร้อมที่จะตัดนะคะ แล้วก็คลิกไปตรงที่กรรไกรนะคะ จากนั้นเราก็เลือกค่ะว่าเราต้องการตัดข้างหน้าหรือตัดข้างหลังนะคะ อันนี้ลุงนะคะจะตัดเป็น 3 ช่วงนะคะ ช่วงแรกก็คือระยะเวลาในการ smooth นะคะ ปกตินะคะ ช่วงกลางนะคะก็คือท่อนกลางนะคะ ลุงจะทำให้เป็นความเร็วที่เพิ่มขึ้นนะคะ เราก็จะไปกดตรงที่ speed นะคะ เราจะเลือกไปที่ 2 นะคะ เพื่อให้เป็นความเร็วระดับที่ 2 เนาะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมีการเลื่อนดูนะคะว่าระยะเวลาหรือวิดีโอที่เราต้องการเนี่ยถูกใจเราไหมนะคะ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ลุงเห็นว่านะคะในวิดีโอนะคะยังมีเสียงอยู่นะคะ ลุงก็จะลบเสียงออกนะคะ โดยคลิกไปที่วิดีโอนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ไปเลือกตรงที่ Mixer ค่ะ ลดระดับลงนะคะจาก 100% นะคะ เหลือ 0 นะคะ ตัวนี้ก็จะทำลดระดับนะคะ ทั้ง 3 ตอนนะคะ นี่วิดีโอของเรานะคะก็จะไม่มีเสียงแล้ว เพื่อนะคะไปเพิ่มเสียงเป็นเสียงเพลงนะคะ ที่เรานะคะต้องการนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเสียงเพลงที่ถูกลิขสิทธิ์นะคะ ที่ KineMaster นะคะได้มีการลงไว้ค่ะ เพลงนะคะเราสามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ก็คือไปดาวน์โหลดที่ store ของเขานะคะ ตัวนี้สามารถดาวน์โหลดฟรีค่ะ อันนี้เราก็ลองฟังก่อนได้เลยว่าเราต้องการแบบไหนชอบแบบไหนนะคะ เราก็เลือกดาวน์โหลด นี่เราก็ลองดู หลังจากเราเลือกเพลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้องการใส่เพลงเนาะ แล้วก็ไปเลือกเพลงค่ะที่เราดาวน์โหลดไว้นะคะ แล้วเราก็กดตรงที่บวกนะคะ หลังจากนั้นก็ติ๊กถูกค่ะ เพลงมันก็จะมาแล้ว ลองฟังกันดูเนาะว่าระดับเสียงเนี่ยโอเคไหม ถ้าหากไม่โอเคเราสามารถลดได้ค่ะ ค่ะจุดสังเกตนะคะก็คือเห็นว่านะคะวิดีโอนะคะกับเพลงนะคะคือไม่เท่ากันนะคะ ก็คือต้องการเราจะตัดนะคะ ให้เพลงและวิดีโอเท่ากันค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมไปตรงที่กรรไกรค่ะ หลังจากนั้นก็ตัดเลย แล้วทีนี้ระดับเสียงนะคะ รุ่งคิดว่ามันมากเกินไปนะคะ ก็คือลดระดับเหลือแค่ 6 นะคะ 60 นะคะ ก็คือไปตรงที่มิกเซอร์เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาดูตอนท้ายนะคะ เสียงเพลงนะคะ ยังไม่ smooth หรือแบบว่ายังไม่จบนะคะ ก็คือเราจะมาทำการ ลดระดับเสียงนะคะ แล้วก็ไปกดตรงที่หัวอ่านนะคะ ว่าเราต้องการจุดไหนนะคะ เริ่มต้นนะคะ แล้วก็จุดสุดท้ายค่ะ แล้วเราก็ไปลดระดับเสียงนะคะ จาก 100 ถึง 0 ค่ะ เสียงมันก็จะ smooth ขึ้นเนาะ ลองฟังกันค่ะ หลังจากได้วิดีโอนะคะ และเสียงเพลงที่ถูกใจแล้วนะคะ เพื่อนๆอยากจะใส่ตัวอักษรนะคะ หรือสติกเกอร์นะคะ ก็สามารถไปเลือกที่ layer ได้เลยค่ะ ตัวนี้ลุงก็จะใส่รูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็คือเป็นโลโก้ของช่องค่ะ อันนี้นะคะก็คือคลิกไปตรงที่รูปภาพนะคะ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะคะ ตามความต้องการได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ คลิกไปตรงที่รูปภาพอีกครั้งนะคะ ตรงข้างล่างนะคะ
ระยะเวลาของภาพนะคะ แล้วก็คือไปคลิกตรงที่รูปภาพด้านล่างนะคะ ให้เป็นกรอบสีเหลืองค่ะ จากนั้นเราก็เลื่อนนะคะว่าเราต้องการให้ภาพเนี่ยค่ะ อยู่แค่ 1 วิหรือว่าตลอดระยะเวลาของคลิปนะคะ
ถ้าอยากจะใส่นะคะ ตัวอักษรนะคะ ก็คือพิมพ์เข้าไปได้เลยค่ะ ว่าเราต้องการพิมพ์ว่าอะไรเนาะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาเลือกฟอนต์ค่ะ ก็คือตัวอักษรนะคะ อันนี้ก็จะมีหลายแบบนะคะให้เราเลือกค่ะ ตัวนี้เราก็สามารถดาวน์โหลดได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปตรงที่ store ของแอปนะคะ ตัวนี้ก็ดาวน์โหลดฟรีค่ะ ค่ะ ลุงก็จะเลือกตัวนี้นะ นี่ จากนั้นค่ะก็จะเป็นการเลือกสีของตัวอักษรนะคะ อันนี้ลุงจะใช้สีเหลืองค่ะ อยากสร้างมิติมากขึ้นนะคะ ก็คือใส่กรอบค่ะ ก่อนที่จะใส่กรอบนะคะ ก็คือติ๊กอนุญาตก่อนนะคะ ลุงก็จะใส่สีชมพูค่ะ นี่มันก็จะสวยงามขึ้นค่ะ ลุงต้องการให้ตัวอักษรนะคะ มีการขยับนะคะ ก็คือไปเลือกนะคะ ตรงแถวที่2นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นการทำให้ตัวอักษรนะคะ ขยับซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ หรือว่าเป็นการ pop up นะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถไปเลือกได้เลย ต่อไปนะคะ ลุงก็อยากจะใส่นะคะ สติกเกอร์นะคะ ก็คือกดไปที่สติกเกอร์ค่ะ ตัวนี้ก็สามารถดาวน์โหลดฟรีได้เหมือนกันนะคะ สามารถดาวน์โหลดตรงที่ store นะคะของร้านค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นความน่ารักน่ารักของสติกเกอร์เนาะค่ะ ต่อไปนี้นะคะก็คือเป็นการเช็ควิดีโอนะคะ ที่เราตัดต่อแล้วก็ใส่สติกเกอร์นะคะ ใส่รูปภาพเพิ่มเติมนะคะ โอเคไหมนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นการบันทึกวิดีโอนะคะ เราก็จะคลิกตรงที่มุมขวาสุดนะคะ กดบันทึกวิดีโอเลยค่ะ ในช่วงบันทึกวิดีโอนะคะ ห้ามเปลี่ยนหน้าไปไหนนะคะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการสอนตัดคลิปวิดีโอลง YouTube ค่ะ ไม่ทราบว่าง่ายหรือยากไม่น่ายากนะคะ คือแอปนะคะที่แนะนำนะคะ เนี่ย KineMaster โอ๊ยไม่ใช่สิ KineMaster KineMaster <laughs> เนี่ยค่ะ คือง่ายแล้วนะคะ มีทุกฟังก์ชันเลย มีทั้งแบบว่าเอฟเฟกต์นะคะ หรือว่าสติกเกอร์นะคะ คิดว่าแอปเนี้ยคือครบทุกอย่างนะคะ ถ้าหากใครนะคะไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยวเขาจะทำเป็นคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ตอบให้นะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ หรือ Subscribe นะคะ กิ้งกิ้งกิ้งให้เขาด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ